สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะ วันนี้จะมาอยู่ที่เมืองเกรูโดครับ เมืองทะเลทรายกันครับ วันนี้จะมาสอนหาเปิดร้านเอ่อ shop ของเมืองเกรูโดกันครับว่าเปิดยังไงครับผมนะ เดินเข้ามานะครับ ด้านหลังจะมีประตูนะครับผม คุยครับผม ก่อนจะเข้านะ นายต้องบอกรหัสมาก่อนนะ อ่ะตัวแรก ตัวต่อมาล่ะ ตัวต่อมาล่ะ อ่ะ ตัวสุดท้าย นายน่าจะไปดื่มนมในบาร์นะ อ่ะ โดนไล่กันมา แล้วก็รับ quest The Secret ครับ Secret นะครับผมนะ ความลับของความลับบาร์นะครับผมนะ โอเค เราเข้าไม่ได้ฮะ เราต้องไปหารหัสมาก่อนนะฮะ แล้วก็มาที่ลานกว้างนะฮะของเมืองครับ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ไปร้านบาร์นะฮะ อ่า มาทางนี้เข้ามาในบาร์เจอผู้หญิงสองคนนะครับผม เราก็ ดูเขาคุยกันนะฮะ ฉันเคยบอกเธอแล้วไงว่าฉันได้รหัสมา มันเป็นรหัสผ่านที่ที่เธอก็รู้นะว่าที่ไหนน่ะ จริงๆที่นั่นก็ดูบ้าๆบอๆนะ บางทีฉันกำลังสนใจที่นั่นอยู่นะ รหัสก็คือ เดี๋ยวก่อนนะไอ้หนู นี่คิดว่าเรามองไม่เห็นหรือไงว่านายแอบฟังอยู่นะ ไม่มีมารยาทซะเลย ออกไปซะนะ โดนไล่ครับผม โอ้ย มา โดนไล่เขาก็อ่ะเราก็ออกมาครับผมนะ เราจะไปแอบฟังข้างหลังก็ได้ฮะ ข้างหลังมันจะมีช่องอยู่นะฮะ อ่ะ ไอ้หนูที่แอบฟังไปหรือยัง แต่ช่างมันเถอะ รีบบอกรหัสมา โอ้ ได้เลย รหัสก็คือ จี เอส ซี ข้าวหลามตัด ฉันมั่นใจว่าน่าจะใช่แน่ๆ เออ จี เอส ซี มันย่อมาจากอะไรนะ Gerudo Secret Club แต่ไอ้ข้าวหลามตัดตัวสุดท้ายมันตัวอะไร ใครจะไปรู้ล่ะ อ่ะ โอเคครับ เราได้รหัสมาแล้วครับผม เป็น จี เอส ซี ข้าวหลามตัดนะครับผมนะ เราจะไปเปิดร้าน เอ่อ ช็อปนะฮะ โดนไล่ไปดื่มนมมาแล้ว อ่ะ คุยอีกรอบนึงครับผม นายอีกแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วไง ถ้านายบอกรหัสผิด นายต้องรอถึงพรุ่งนี้นะ แล้วค่อยมาใหม่ มันเป็นการรักษาความปลอดภัยเบื้องต้นอ่ะ ฉันไม่ยอมปล่อยผ่านไปแน่ๆ อ่ะ ลองคุยอีกรอบหนึ่งไม่ได้เหมือนกันครับผม อ่ะ อ๋อบอกว่าให้รอถึงพรุ่งนี้ อ่ะ เดี๋ยว งั้นเข้าไปที่โรงแรมก่อนนะครับ เพื่อที่จะนอนข้ามเวลานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะนอนไปถึงตอนเช้าแล้วกันนะฮะ อ่ะพอมาถึงตอนเช้า เดี๋ยวเราไปที่ร้านช็อปกันนะครับผมนะ เราจะเอารหัสไปเปิดนะครับผม อ่ะบอกรหัสมา G ตัวต่อมา S ตัวต่อมา C แล้วต่อไปตัวสุดท้ายข้าวหลามตัดอ่าเข้ามาได้เลย เฮ้ยฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยนะอ่าฮะมีผู้ดูมีผู้เข้าชมหายากเข้ามาแล้วสิ ตอนนี้นายเป็นสมาชิกของเราที่นี่แล้วนะ ขอบคุณนะที่ให้ความสนใจ เชิญชมร้านดูของได้เลยนะ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาในร้านแล้วก็เลือกสามารถซื้อเครื่องแต่งกายครับ เป็นชุดกันความร้อนนะครับ สำหรับเดินทะเลทรายได้นะครับผมนะ โอเคครับผมนี่ เราก็ซื้อเหมาหมดเลยฮะ อ่า แล้วก็ด้านหลังครับจะมีชุดพิเศษอันนึงครับ นี่เป็นชุดพิเศษนะ มันทำมาจาก Luminous Stone นายจะต้องเอา Luminous Stone มาแลกด้วยนะครับผมนะ อ่า ชุดนี้จะซื้อได้ก็ต้องจ่ายเงินแล้วก็เอา Luminous Stone มาแลกครับผมนะ เป็นชุดที่ อ่า เรืองแสงนะครับผม ตอนกลางคืน อ่า เหมาทั้งร้าน โอเค อ่ะ เดี๋ยวนี้ลองเปลี่ยนดูฮะ ที่นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือเวลาเราเปลี่ยนชุดเราไม่ต้องโดนจับนะฮะ เราไม่ได้แต่งตัวผู้หญิงก็สามารถอยู่ได้ฮะ แต่อย่าเปิดประตูแล้วกันนะครับ เปิดประตูคุณโดนไล่ออกจากเมืองนะครับผม นะ อ่า โอเคครับ นั้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับ หาชุดกันความร้อนนะครับ แล้วก็ชุด เอ่อ เรืองแสงนะฮะ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ ช่อง TGT Channel ครับ ไปก่อนครับ เดี๋ยวจะทำ แก้ quest ต่างๆครับ อันต่อไปครับ ว่าจะแก้มี quest อะไรบ้างนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ